โอเคลองที่มันได้กี่นาที ครับผมสวัสดีครับดูคลิปนี้นะครับนะผมก็จะมาสอน เทคนิคของ มวยงูนะครับเป็นมวยสับตัวหนึ่งที่ผมเรียนมานะครับนะ หลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะว่า อาจจะว่าเข้าใจผิดก็ไม่ใช่แหละอาจจะคิดว่ามวยงูมันต้องไงอย่างนี้ใช่ไหม ใช้ปลายนิ้วจู่โจมอย่างเดียวนะครับนะ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะนำเสนอเทคนิคอื่นนะครับนะ ของมวยงูนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลองให้ดูก่อนนะครับนะ เป็นหนึ่งในท่าของมันนะครับนะเป็นหนึ่งในท่าของมันโอเค เริ่มต้นนะครับนะ ก้าวนะก้าวปัด โอเคนะครับรอบหนึ่งนะ ปัด แล้วก็ ด้านข้างนะครับนะ ก้าวปัด วน แล้วก็ โอเคนะครับสังเกตนะครับไม่มีจิ้มเลยนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันใช้ยังไง มาจิ้ม <laughs> มาเลย โอเค สมมติคู่ต่อสู้เขาต่อยแล้วกันนะครับต่อยขวา นะล็อกกันเห็นไหม ต้นแขนนะครับกันเสร็จแล้วเข้า มันคือท่าล็อกกันแหละนะคือท่าล็อกนะท่าล็อก นะอีกรอบหนึ่ง เข้า นะล็อกนะ โอเคนะครับแบบนี้นะ โอเคนะครับ ล็อกเข้าที่คอนะครับ ถือ เห็นไหมเข้า เราไปล็อกเสร็จแล้วเราบิดให้ล้ม เห็นไหม นะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับนะ ไอการแทงที่ปลายนิ้วมันก็มีนะมีแต่วันนี้ผมนำเสนอเทคนิคอื่น เพราะหลายคนเวลาคิดถึงมวยงูนี่ก็จะไปคิดถึงไอ้พวก การแทงอย่างเดียวนะครับนะการใช้ปลายนิ้ว แต่มีอย่างอื่นด้วยโอเคนะครับไม่อยากให้คลิปไปเร็วไม่อยากให้คลิปช้าให้คลิปไปเร็วครับนะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม